สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกครั้งนะครับกับ
สวัสดีค่ะ
Backseat Journey
เย้ วันนี้เราก็อยู่กันที่บ้านนะคะ เนื่องจากฝนตกทุกวันเนาะ ช่องของเราก็เลยต้องแบบทำคอนเทนต์ปรับเปลี่ยน adapt ไปตามสถานการณ์เนาะ เราก็เลยได้โอกาสนะคะ
ใช่
สั่งของกินเล่นของทานเล่นอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆมาจาก TikTok นะคะ แล้วก็เป็นของที่กำลัง mass ใช่ไหมช่วงนี้
ใช่กำลังเป็นกระแสอยู่
ใช่ ก็จะมีแบบหนังไก่น้ำพริกกากหมูอะไรอย่างนี้นะคะ ที่แบบว่าขึ้นหน้าฟีดเรามาตอนที่เราแบบถ่าย TikTok อะเนาะแล้วเราก็คิดว่าแต่ละชิ้นนะคือน่าทานมากๆ ก็เลยถือโอกาสนี้จะมารีวิวให้เพื่อนๆดูกันเลยว่า รสชาติของแต่ละชิ้นน่ะเป็นยังไง
ก็การรีวิวนี้ก็จะเป็นความเห็นส่วนตัวของพวกเราสองคนนะครับ
ใช่
ก็เราก็จะเริ่มจากของคาวกันก่อน แล้วก็ตามด้วยของหวาน
ใช่เป็นการแบบว่า กินของคาวก่อนแล้วก็ของหวานปิดท้ายอะไรแบบนี้นะคะก็เดี๋ยวเนี่ยมันจะมีของคาวกี่อย่างเอ่ย
อ่า อ่า อ่า
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
น้ำพริกกากหมูสาม
สามแล้วก็อันเนี้ยไม่แน่ใจขนมเปี๊ยะไก่หยองว่ามันเป็นของหวานหรือเปล่า <laughs> คิดว่าใช่ คิดว่าแบบว่ากึ่งหวานกึ่งคาวได้ไหม
หน้าตาเหมือนแบบให้ feeling เหมือนตอนแบบยุค90อะ
เออใช่
ตอนผมเด็กๆอะ
คือ ใช่อันเนี้ยเห็นแล้วก็นึกถึงแบบตอนเด็กๆแบบแพ็กเกจจิ้งอะไรอย่างเงี้ยเลยคิดว่าแบบน่าจะอร่อย
อ่า
นี่นะคะโอเค
<laughs>
ไหนๆก็ไหนๆละเดี๋ยวเราเริ่มที่ชิ้นนี้กันก่อนดีไหม
ได้
ขนมเปี๊ยะนะคะอันนี้เป็นขนมเปี๊ยะไส้ไก่หยองนะคะ จาก M&D นะคะ โอเคแกะเลยดีกว่า เขาก็ให้ลูกใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยแล้วกล่องเขาก็ใหญ่ด้วยเราไม่แพงเลยนะไม่ถึง100นะคะกล่องนี้
กินลูกเดียวก็อิ่มได้
อุ๊ย หอม หอมไก่หยอง
ส่วนผสมนะครับ ไก่หยองปรุงรส แป้งสาลีถั่วเขียว น้ำมันถั่วเหลือง น้ำตาลทรายขาว กลูโคส
เอาให้เพื่อนๆดูก่อน
เนย
นี่ออกมาเป็นอย่างนี้นะคะไส้แน่นมากลองชิมเลยไหมเอาแบ่งครึ่งก่อนดีกว่า ลูกเขาใหญ่จริงๆนะเพื่อนๆดู อืม ไส้แน่นมากเลยอ่ะ
อืม
มันจะมีความหวานนะคะเพื่อนๆ ไส้ของเขาอ่ะ ไม่กลิ่นพริกไทยไหม
เป็นใช่กลิ่นแบบ
เหมือนเขาเอาไป
ไก่หยองที่ปรุงรส
ใช่
ใส่น้ำตาลหวานเหมือนกินหมูหยองแต่ว่ามันหวานกว่านิดๆแล้วแป้งข้างนอกก็จะเป็น
อืม
เหมือนแป้งเปี๊ยะอะ
อืมแต่ว่า
เคยกินขนมเปี๊ยะที่ไส้เป็นถั่วเขียวไหม
อืมแต่เปียเขาจะไม่ใช่แบบเป็นลุยๆอะไรอย่างงี้นะคะเพื่อนๆมันจะแบบเนียนไปเลยอ่ะ
คล้ายๆอ่ะ หนึบหนึบ หนึบหนึบเปี๊ยะหนึบหนึบ
อืม แล้วคือ แป้งเขาอะบางแต่ไส้เขาอะให้มาเยอะมากแบบให้มันแน่นให้มาเต็มเลยอะเพื่อนๆ
อืม
อืม อร่อย อันนี้ก็คือกินเป็นแบบของรองท้องได้เนาะ
ใช่ชิ้นเดียวก็รองท้องอยู่เลยแหละ
นี่นะคะเพื่อนๆ M&D นะคะ กล่องสีแดงนี่ อันนี้เลย ใน TikTok นะคะ อร่อย
ชิ้นแรกก็ผ่านไปแล้วนะครับไก่หยองทำเอาเกือบอิ่มเลย
<laughs> ชิ้นใหญ่อยู่ท้องเกิน ต่อไปนะคะ คิดว่า ปูอัดไหม
ไม่ปูอัดก็หนังไก่เอาเป็นปูอัดก่อนดีกว่า
ปูอัดก่อนดีกว่า อันนี้เราสั่งมา2รสนะคะ เพื่อนๆเป็นรสแบบ sour cream และหัวหอมมันจะเป็นสีประมาณนี้ แล้วก็เป็นรส
อันนี้เป็นรสบาร์บีคิว
บาร์บีคิวเขามีโปรอยู่ด้วยนะเพื่อนๆ แบบโปรซื้อ1แถม1นะคะของ Snack Shop คลังขนม Snack Shop นะคะ นี่ ฟังเสียง รู้สึกได้ว่าจะกรอบแกะเลย ปูอัดกรอบเขาก็บอกชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วเนาะว่าปูอัดกรอบ
ใช่
มันก็น่าจะต้องกรอบ มา ชิมรสไหนก่อนดีอะ
มาทีละ รส
sour cream sour cream ก่อน ฉันหยิบออกมา1ชิ้นจะเอาให้เพื่อนๆดู นี่นะคะ นี่มันจะเป็นประมาณนี้เพื่อนๆ ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ปูอัดกรอบ เขาน่าจะแบบคลี่ออกมา
คลี่
แล้วไม่รู้ว่านำไปทอดหรือว่านำไปอบ ดมก่อน มีกลิ่น sour cream
อ่า อืม
แล้วก็มีกลิ่นปูอัดนิดหน่อย ชิม
อืม
ให้ความรู้สึกที่ไม่เหมือนปูอัดเลย
อืม
เหมือน ขนมกรุบกรอบอ่ะ
มันเป็น snack อะเป็น snack ได้อะ
เป็น snack กรุบกรอบขออีกที อร่อย แต่อันนี้ เรารู้สึกว่าไม่ค่อยได้กลิ่นหัวหอมเท่าไหร่เนาะ
อืม
ได้แต่ sour cream นะคะ แต่โดยรวมถือว่าอร่อยโอเคเลยเป็นแบบ
อร่อยเลย
ของว่างทานเล่น
กินหมดห่อยอดหมดห่อยยังได้เลยอะ
กินหมดห่อ <laughs> กินหมดห่อ
อร่อย
รสชาติเขาจะออกยังไงอ่ะ ก็ sour cream มันก็แบบเป็นครีมเปรี้ยวอ่ะเนาะออกเปรี้ยวๆนิดนึง
คือมัน มีความหวานของปูอัดอยู่แล้วแล้วก็พอไปทอดมันเป็นทอดใช่ไหมอันนี้
คิดว่าทอดนะ
ทอดหรืออบมันมีความ หอมแล้วก็มัน
ก็เป็นไปได้ว่าอาจจะทอด
หวาน ของเนื้อปูอัดคือเหมือนดึง taste ปูอัดขึ้นมา แล้วก็
แล้วก็มี
มี sour cream โปะโปะ
ใช่
อืม
เราคิดว่าน่าจะเป็นทอดนะคะ แต่ตรงเนี้ยเขาแบบไม่ได้เขียนไว้นะคะ เขียนไว้แค่ ปูอัดกรอบเนาะ แต่เมื่อกี้สัมผัสได้ถึงแบบความมันๆนิดนึง ก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นทอดนะคะ
อ่า ถ้าเพื่อนๆคนไหนรู้ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ
ใช่ คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ ต่อไป
ต่อไปเป็นตัว ปูอัดกรอบบาร์บีคิวนะครับก็ texture น่าจะคล้ายๆกัน
สีเขาก็จะต่างกันเนาะต่างจากแบบ
แต่สีจะออกส้มๆหน่อย
ผงที่แบบใส่ลงไปก็จะต่างกันนะคะอ่ะฉันขอหยิบก่อนหนึ่งชิ้น ปึ๊บนี่เอ้ยทำไมสีมันดู สว่างสว่างนิดนึงนี่นะคะ ประมาณนี้เพื่อนๆปวดกรอบ
อ่า
อันนี้จะสีแดงหน่อยอันที่คุณเขาจับก็จะสีแดงนิดนึง
หน้าตาเหมือน FF ขนมมะเขือเทศ
หรอ เออใช่เหมือนขนมมะเขือเทศ
<laughs> ขนมมะเขือเทศ
ชิมก่อน
อืม
อืม อืม
อันนี้ก็อร่อย
กลิ่นบาร์บีคิวชัดมาก กลายเป็นว่าเราชอบรสนี้มากกว่า คุณชอบรสไหน
ผมชอบทั้งสองรสเลย
หรอ
อืม
อืม
อันนี้มันจะให้ความรู้สึกเหมือนคาวกว่า
อืม
อันนี้จะออกหวานหวาน
อืมแต่คือโดยรวมก็คืออร่อยทั้งสองนะเพื่อนๆแต่ส่วนตัวเราชอบรสบาร์บีคิวมากกว่านะคะอันนี้เขาก็จะมีโปรเหมือนกันนะ
อืม
เหมือน1+1หรือว่า1แถม1ถ้าจะเป็น1+1อ่ะเพื่อนๆแล้วก็ อร่อยมาก
อืมอร่อยมากจริง
ดีใจได้มาสองรส ขออีกชิ้น
ขอ sour cream อีกชิ้นหนึ่ง
อืม อร่อย
อืม
รส
กินเพลินมากอ่ะ
ของเขาเลยจริงๆอุ้ยหยุดกินไม่ได้
ใช่เพลินมาก
แย่แล้วหยุดกินไม่ได้ <laughs> เอาครีมอีกชิ้น อืม เลิศ เลิศนะ อร่อยอร่อยอร่อยร้านนี้ของร้าน Snack Shop นะคะคลังขนม Snack Shop นี่เพื่อนๆใครสนใจไปสั่งกันได้นะคะใน TikTok เหมือนเดิม <laughs> เดี๋ยวเราเช็ดมือก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวเราคิดว่าเราน่าจะชิมชิ้นต่อไป
อร่อยมาก
ต่อไปนะคะเพื่อนๆเราก็จะมาชิมหนังไก่กันนะคะเป็นร้านของคุณนันเดอะทอดนะคะเพื่อนๆนี่ เห็นไหมคะ ก็อันนี้ก็เหมือนจะมีโปรอีกแล้วเพื่อนๆเป็น1+1นะคะเหมือนแบ่งถุงละประมาณ100กว่ากรัมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขาอะมี seasoning <laughs> มีผง มาให้เราใส่ด้วยก็อันเนี้ยเราจะสั่งมาเป็นรสวิงแซบกับรสลาบนะคะก็คือรสวิงแซบอะจะเป็นแบบของโปรดคุณเขาไงเราก็เลยกดวิงแซบมา1รสนะคะก็เนี่ยเดี๋ยวใส่ผงลงไปเลยดีไหมอ่ะให้คุณใส่วิงแซบ
มา
แกะอันนี้ก่อนแกะถุงก่อนนะคะเขาซีลมาให้แบบ ไม่ต้องห่วงเลยนะเพื่อนๆว่าจะแบบไม่สะอาดหรือว่านู่นนี่นั่นอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็คือซีลมา
อย่างดี
อย่างดีใช่แกะเลย ชึบปุ๊
เอาใส่ทีละครึ่งก่อนไหม
เออได้ <laughs> เดี๋ยวมันจะเค็มเกินไป
อ่า
นี่ของเราเป็นรสลาบนะคะ
โอ้ โอ้
ระวังนะระวังผงมันหก โห
ไม่ต้องห่วงหกแล้ว
เขาให้ผงมาเยอะเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ
แน่นๆเลย
เฮ้ยแต่เราคิดว่าต่อให้เราใส่หมดอะผงก็น่าจะลงไปอยู่ข้างล่างนะ
อ่ะลองดูใส่หมดเลยแล้วกัน
ใส่หมด ว้าย นี่นะคะใส่ลงไปเลยผงลาบ
ใส่ลงไปเลย
ตอนนี้มีน้องแมวกำลังแอบมองอยู่นะคะ น้องน่าจะ คิดว่าเป็นขนมแมวเลียหรือเปล่านี่
น้องน่าจะหิว
นั่งมองอยู่ <laughs> โอเคใส่หมดแล้ว เดี๋ยวเรามาเช็คกันเลย อ่ะ เช็ค คิดว่าได้ยัง เราว่าได้แล้วนะนี่เสร็จแล้วนะคะเช็คเสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้ พอมันเป็นรสลาบอ่ะมันไม่ค่อยเป็นสีเนาะแต่อันนี้พอเป็นรสวิงแซบอ่ะมันก็กลายเป็นสีแดงขึ้นมาเลยเพื่อนๆมาเดี๋ยวชิม ขอชิมรสลาบก่อนละกันนะคะตอนนี้อ่ะ หยิบหนึ่งชิ้น รู้สึกได้ว่าจะกรอบมาก
โอ้
ชิ้นใหญ่ไปใช่ไหม
ให้ใหญ่ไป
เขาให้มาชิ้นใหญ่มากเลยเพื่อนๆอ่ะหักออกมาหนึ่งชิ้น
โอเค หักแล้ว
นี่อันนี้คือหักออกมาแล้วนะคะชิ้นเดียวกันเพื่อนๆ ต่อกันไปก็เนี่ย <laughs> ชิ้นใหญ่จริงๆ จะชิมแล้วนะคะ อือหือ อือหือ อันนี้มันเกินไปมากๆมันเกินไปจริงๆมันกรอบมาก
ดีมาก กรอบไม่มีน้ำมันอ่ะ
โหคุณนันทำได้ไงขนาดนี้
อืม
เพื่อนๆอันนี้คือแหล่งโปรตีนชั้นดีนะหนังไก่ทอดแบบไม่มีน้ำมันแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่คายน้ำมันออกหมดแล้วอะใช่ปะคายน้ำมันออกหมดแล้วก็คือจะเป็นแหล่งโปรตีนชั้นดีเลยนะเพื่อนๆอันเนี้ย
อืม อ่าใช่ถือว่า เป็นอาหารที่โปรตีนสูง
มีประโยชน์โหเพื่อนๆอร่อยมากจริง เดี๋ยวขอชิมไอ้นี่ก่อนดีกว่า ชิมวิงแซบ โหใช้คำว่าอร่อยได้เปลืองมาก แบ่งไหม อ๋อ หนังไก่ติดเหงือก
เออ
ได้ไหมคะ
ได้ครับแน่
อ่ะอันนี้เธอให้ฉันก่อน
เอาไปเลยชิ้นใหญ่ใช่
นี่ วิงแซบค่ะเพื่อนๆน้องหนังไก่รสวิงแซบโหใครเป็นสาวกหนังไก่นี่คือพลาดไม่ได้นะร้านคุณนัน
ใช่
เขาปังจริง
อัน นี้น้ำหนักเท่าไหร่อ่ะ100
ๆคิดว่าประมาณ110 กรัมนะคะ
เยอะมากอ่ะ
ใช่ก็คือกินได้ยาวๆเลยเพื่อนๆก็หักเอาน้องชิ้นใหญ่
นี่ส้มๆ
ๆมา Cheers
Cheers
หืม
อืม
หืม เกินไปมากอันนี้เกินไปมากจริงๆอร่อยมากๆโห
เป็น snack ชั้นดี
รสวิงแซ่บเขาจะไม่ได้เผ็ดมากนะคะเพื่อนๆ
จะออกเค็มๆหน่อยๆ
เผ็ดกรุบกริบอ่ะนี่คนติดใจ คนติดใจ แต่ส่วนตัว เราว่าเราชอบรสลาบมากกว่า
ผมร้อนๆเหมือนกัน
เพราะเหมือนแบบ มันรสชาติมันแบบมันถึงกว่าเนาะรสลาบ
อันนี้มีความ เค็มโดดมาหน่อยๆอันนี้จะกลมกล่อม
ใช่ perfect อันนี้
ความรู้สึกนะฮะ
perfect อ่ะชิมอีกชิ้นหนึ่งอันนี้ไม่ได้ชิมแล้วแหละอันนี้คือกินแล้ว อร่อยอ่ะเพื่อนๆอร่อยจริงๆ
โอ้ชิ้นใหญ่มากนะเพื่อนๆใหญ่จริง ถ้าไม่หักนี้กินยาก
รู้สึกว่าเริ่มจะเหมือนแบบ ASMR ไปทีละนิดละ มากินโจ <laughs> ไม่ได้มารีวิว จริงจัง เรื่องกินเขาจริงจังมากแนะนำอีกครั้งนะคะนี่คุณนันเดอะทอดนะคะสั่งกันได้เลยเพื่อนๆใน TikTok ใครที่เป็นแบบสาวกหนังไก่หนังไก่ lover อะไรอย่างเงี้ยพลาดไม่ได้อร่อยมากจริงๆคุณนัน MVP ค่ะ มาเดี๋ยวเช็ดมือกันต่อเราไปที่ชิ้นต่อไป เรามีของคาวอีกอันนึงใช่ไหมคือน้ำพริกกากหมู
ใช่
มาเดี๋ยวเช็ดมือเลยค่ะเช็ดมือ
น้ำพริกกากหมูอีกหนึ่งชิ้นครับ ก็ต่อไปนะครับจะเป็นน้ำพริกหมูกระจกตาโคตรแซ่บ ตัวนี้เป็นตัวที่ผมเล็งไว้เผื่อว่าจะเอาไปใส่ก๋วยเตี๋ยวไก่หรือกินกับข้าวเปล่าๆก็ได้ แล้วแต่เลยเนาะแล้วแต่เพื่อนๆแล้วก็เดี๋ยวจะมากินเปล่าๆให้เพื่อนๆดู
ใช่ใช่ จริงๆฉันเล็งไว้ว่าอยากกินกับข้าวนะแต่ว่าตอนนี้คืออิ่มแต่ละอันนี่คือแบบลองชิมไปก็คืออิ่มอิ่มจริงๆนี่เขามีแป๊กๆเพื่อนๆเปิดตรงนี้ได้เลย สะอาดนะคะนี่เปิดมาแล้วเต้นเต้นเต้นโอ้
โอ้ ไม่เป็นไร โยนลงไป
ระวังหน่อยนะเพื่อนๆระวังหน่อยนะคะตอนเปิดนี่นะคะ
เนี่ย QC เขาดีมากนะครับมีอย.มีมาตรฐานมีทุกอย่าง
จริง ดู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 มันปังมาก น้องแมวน้องแมวมาอีกแล้วน้องแมวอยากกินหอมใช่ไหมล่ะ
นี่
อ่ะนี่ชิมเลย ขอหยิบใช้มือเลยนะคะเพื่อนๆอ่ะหนึ่งชิ้น นี่ ได้ไหมหนึ่งชิ้น
หนึ่งชิ้น
อือหือ กรอบมากอือหือ
ดี
เลิศ
เผ็ดรสชาติแบบถึง
อันนี้เราสั่งแบบเผ็ดกลางมันค่ะเพื่อนๆเขาจะมีให้เลือกเผ็ดน้อยเผ็ดกลางเผ็ดมากทีเนี้ยเผ็ดมากมันหมด
ที่บอกว่าโซเอาเผ็ดมาก
ใช่ เผ็ดมากมันหมดก็เลยสั่งเผ็ดกลางมาแต่เผ็ดกลางนี่ก็คือถือว่าเผ็ดมากอยู่นะคือถึงอยู่นะ
ถือว่าเผ็ดเลยแหละ
อือหือกินกับเส้นหมี่ไก่ฉีกก๋วยเตี๋ยวไก่กินกับข้าวไข่ต้มอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะเพื่อน
ผัด น่าไปรวนกับเส้นหมี่อ่ะ
โห จริงรสชาติดีมาก อร่อยอันนี้ก็ MVP อีกอันหนึ่งนะคะ
โอ้
คำโตๆชิ้นใหญ่ๆคำโตๆค่ะ เห็นไหมโฟกัสไหม
อืม
อร่อยอ่ะอร่อยจริง ขอกินอีก ความกรอบนี่ไม่ต้องพูดถึง คือเพื่อนๆไม่ต้องห่วงเลยนะคะว่า ส่งมาแบบข้ามจังหวัดมาหรือว่าอะไรแบบเนี้ยมันจะยมหรือว่ามันจะเหี่ยวอะไรอย่างนี้หรือเปล่านี่นะคะ ส่งมาจากที่ไหนเอ่ยจังหวัดแพร่
อืมของจริง
ผลิตโดยจังหวัดแพร่เพื่อนๆ
ของจริง
ส่งมาถึงกทมก็คือยังกรอบ ไม่ใช่ยังกรอบอีกคือมันกรอบมากๆอ่ะมันเหมือนมันสดอ่ะเนาะ
ใช่
มันสดมันใหม่แล้วก็
เหมือนทำใหม่ๆเลย
รสชาติของเขาอ่ะเป็นแบบพริกเกลือน้ำตาลกระเทียมคือมันกลมกล่อมอ่ะมันเป็นน้ำพริกที่กลมกล่อมมากๆ
ใช่ พริก5%หอมเจียว5%น้ำมัน5%น้ำตาล3%เกลือผงปรุงรสต่างๆถึงมาก
อร่อยจริงๆ
ชอบตรงได้ความเผ็ดอ่ะแล้ว มัน ใส่ได้ทุกเมนูอ่ะมันตัดเลี่ยนอ่ะ
จริงเดี๋ยวเย็นนี้ก็คือสั่งเส้นหมี่ไก่ฉีกเลยเพื่อนแล้วก็โรยมันเข้าไป
อืม นี่มีเมนูในหัวแล้วว่าอาจจะใส่มาม่าด้วย
อ่ะ
มาม่าไปด้วยอืม
อร่อยมาก
กินกับมาม่าแล้วก็รวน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 
เนี่ยเพื่อนๆฟังเสียง ASMR
อร่อย อร่อยจริง
อร่อยจริงอร่อยจังอร่อยแบบไม่เวอร์ MVP อีกอันนึงของอันนี้นะคะ50 บาทนะถ้าจำไม่ผิดอ่ะเพื่อนๆคือมันถูกมันกระปุกใหญ่มากน้ำพริกกากหมู50
อืม ถูกมากเลยนะ
บาทเราได้ขนาดเนี้ยถูกและดีมีอยู่จริงเพื่อนๆ อีกทีนะคะน้ำพริกหมูกระจกตาโคตรแซ่บแซ่บบายส้มนะคะเพื่อนๆนี่ดู แพ็กเกจจิ้งเขาอีกอันอีกทีนึง เผื่อเพื่อนจะไปสั่งตาม
สุดยอด confirm
คอน ไปต่อไปเป็นของหวานแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะชิมของหวานเพื่อปิดท้ายจากของคาวกันเดี๋ยวต่อไป
ไปไป
เราก็จะมาลองทานเค้กไข่ไต้หวันนะคะเพื่อนๆนี่นะคะเห็นไหม อันนี้คือเราเห็นมาแบบค่อนข้างนานแล้วนะเห็นแบบตามร้านขายขนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ไม่เคยลองทานสักทีแต่ว่าแบบ มันดูแบบนุ่มๆฟูๆไหมเธอดูแบบเหมือนฟองน้ำอ่ะแน่นๆนุ่มๆนะคะ
อืม ใช่ เหมือนฟองน้ำ
เหมือนสกอตนะ
ล้างชาม
ใช่โอเคเดี๋ยวอันนี้เราจะต้องตัดนะคะนิดนึง อ่ะตัดก่อน เปิดออกมาแล้วเมื่อกี้แอบเหลือบไปเห็นแคลอรี่นิดนึงนะคะเพื่อนๆคือเพื่อนๆอาจจะตกใจ ชิ้นประมาณนี้นะคะชิ้นแค่เนี้ยเพื่อนๆแคลอรี่ก็คือเกือบ 2,000
เกือบ2,000 แคลอรี่
ใช่อยากให้เพื่อนๆอ่ะ
ดูฉลาก
เช็ค ใช่ดูฉลากเช็คแคลอรี่กันดีๆก่อนที่จะทานนะคะเพราะว่าชิ้นเท่านี้เราอาจจะคิดว่าแบบเอ้ยชิ้นแค่เนี้ยไม่เป็นไรหรอก แบบชิ้นเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เกือบ
อืม
2,000
ถ้าเราดูฉลากเราก็ลองกินทีละเสี้ยว คำนวณแคลอรี่ของตัวเองที่ได้รับต่อวัน่ดีๆนะครับ
ใช ใช่ไม่งั้นนะเพื่อนๆ
ก็
อาจจะตุ้ยได้
อ้วน
แต่แบบชิ้นเท่านี้เองอ่ะไม่น่าเชื่อจริงๆนะแต่เราก็ไม่รู้ว่าแบบ
ใช่ ชิ้นเล็กกว่าหนึ่งกำปั้น
เขาใส่อะไรลงไปบ้าง
ครับ
แต่เราจะค่อยๆหยิบกินนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวฉีกอุ๊ย มันดูแน่นๆอ่ะมันดู fluffy มากอ่ะลองนี่
อืม
ประมาณเนี้ยเพื่อนๆคือมันจะไม่ได้นุ่มแบบยวบนะคะแต่ก็คือแน่นไปเลย ชิ้นเล็กๆก่อน นี่ เชียร์ อร่อย
อืม
รู้แล้วรสชาติเหมือนอะไร เพื่อนๆเคยกิน butter cake S&P ไหม เหมือนไหม
อืมคล้าย
คล้ายๆกับ butter cake S&P นะคะ มัน เราคิดว่าในเนี้ยน่าจะมีเนยค่อนข้างเยอะ
ๆเนยแบบอัด
มันดูฉ่ำเยอะแบบฉ่ำเนยมาก
เหมือนแบบคล้ายๆ ที่ toast ที่เขาเอาเนยลงไป
ๆใช่
หมุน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 จนมันซึมเข้าไปทุกอนูของ
ใช่ แต่มันอร่อยจริงๆนะ
เค้กแล้ว
คือมันอร่อยจริงๆอะว่าไม่ได้เลย
อืม อืม อืม
อ้วนแต่อร่อย อร่อยเหมือน butter cake แต่อันเนี้ยจะไม่ได้หวานเท่า butter cake เนาะ
อืม
อันเนี้ยเหมือนจะหวานน้อยกว่าแต่ทำไม
หวานน้อยกว่าของ S&P ใช่ไหม
ใช่แต่ทำไมแคลเยอะ
แต่ของ S&P เราก็ดูเคยดูแคลไหมอะ
ไม่เคย
<laughs> เราก็ไม่เคยดูแคลเหมือนกัน
คล้ายๆกันนะคะเพื่อนๆใครชอบ butter cake ก็ อันนี้ก็เป็นอีกอันที่น่าลองนะ อร่อยเลยต้องแบบค่อยๆแบบ
อร่อย เขาก็ไม่ได้หวานมากด้วยนะหวานกำลังดี
อร่อยอ่ะ
อืมหวานน้อย
โอ้ยทำไมมันอร่อย
อืม
แบบกินไม่ได้
โอ้ยกินไม่ได้1,000แคลแล้วครับตอนนี้
<laughs>
ประมาณ 1,000แล้วครับ
ต้องพักไว้ก่อน
โอเค
โอเค
ต่อไปก็จะเป็นปังกรอบเนยหนึบฮอกไกโดนะครับอันนี้
โชว์ packaging หนึ่งกรุบ คืออันเนี้ยเราไม่ค่อยแน่ใจนะคะเพื่อนๆว่า texture มันอาจจะเหมือนแบบเพื่อนๆเคยทานขนมปังกรอบ เนยน้ำตาลอะไรอย่างงี้ไหมตอนแรกเราคิดว่าจะเป็นประมาณนั้นแต่ว่าอันเนี้ยเขาบอกว่าเป็นเนยหนึบเนาะเราก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นขนมปังอาจจะเป็นเหมือนกันกรอบๆแล้วก็มีเนยหนึบแบบ
อ่ะ อ่ะ อยู่ตรงกลางเหรออ๋อเนี่ยเพราะว่าจับขอบก็รอบๆมันจะมี
โปะทับใช่
รู้สึกยังรู้สึกว่ากรอบอยู่
หรอแต่จริงๆอ่ะ
ข้างนอกจับแค่ข้างนอก
อันเนี้ยคือเราเล็งมานานแล้วเหมือนกันนะเพื่อนๆคือเห็นใน TikTok มานานแล้ว แล้วก็ไม่ได้ลองสั่งมาทานสักทีนะคะวันนี้ก็ได้เป็นฤกษ์ดีนี่หนึ่งถุงเขาจะมี3ชิ้นนะคะ ก็เดี๋ยวแบ่งกันกับคุณแฟนก่อนมาแกะเลย อ๋อเขาก็จะมีเหมือนแบบกระดาษไขอะแปะไว้ให้ข้างบนด้วยนะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ นี่
อ่ามันเป็นขนมปังกรอบแล้วก็ top ด้วยเนยหนึบ
แต่ทำไมมันเหมือนดูกรอบๆแต่ต้องลองชิมก่อนนะคะ ชิมเลย
เนี่ยครับ
อย่าเพิ่งชิม <laughs> ให้เพื่อนๆดูก่อน
อ่ะให้เพื่อนๆดูก่อน
ใช่หน้าตามันจะเป็นแบบนี้
เนี่ย ข้างล่างมันเป็นขนมคล้ายๆขนมปังกรอบแล้วข้างบนก็ ตอนเนี้ยยังไม่รู้ว่า texture จะเป็นยังไง
ใช่ ต้องชิม อร่อยอ่ะ
อืม
มันเป็นกรอบที่หนึบ รู้สึก
กรอบก่อน แล้วก็
ค่อยหนึบทีหลัง
เจอ
รู้สึกเหมือนเราไหม
เนยหนึบข้างบน เหมือนเนยหนึบเนี้ยมันจะเป็นตัวเพิ่มรสชาติความมัน ให้ขนมปัง
มันหนึบเพื่อนๆมันหนึบ เนี่ยมันมีความแบบชิววี่อ่ะ
ความหวานของ เนยมันก็อยู่ที่ตรงหนึบเนี้ยเนาะ
แต่อันนี้อร่อยมากๆเลยอ่ะเกินคาดเหมือนกัน
อืม
โหเพลินอันนี้เพลินเลย คือขนมปังเขาอะเพื่อนๆเหมือนขนมปังเนยกระเทียมหรือว่าขนมปังเนยน้ำตาลอะไรเงี้ยเหมือนกันเป๊ะนะคะ ข้างใต้ต่างกันที่ข้างบน
ข้างบนเป็นตัวชูรสชาติ
อร่อยมากจริงๆ ไหนขอดูชื่อร้านอีกหนึ่งที MWD Bake นะคะ ปังเนยหนึบฮอกไกโด เพื่อนๆไปอุดหนุนกันได้นะคะนี่ อร่อยมากจริงๆอันนี้ก็คือเป็น MVP ของวันนี้เหมือนกัน
พูดถึงนะเขาทำเองนี่ทำได้อร่อยมากนะ
อร่อยจริงๆไม่ผิดหวังอันนี้คือคุณกินไปสองแล้วเหรอ
ฮะ
ร้ายกาจ คุณไม่เหลือไว้ให้ฉันเลยอีกครึ่งหนึ่งไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไว้ ไปกินกันหลังบ้านต่อเพื่อน อันนี้ดีจริงๆเป็นของหวานที่แบบ ถึงมากทำถึง ดี บราโวบราโว
บราโว
มาถึงชิ้นสุดท้ายของเรากันแล้วนะคะเพื่อนๆน้องปีโป้กรอบค่ะ
เออ
นี่ให้เพื่อนๆดูก่อนอันนี้เราสั่งเป็นถุงเล็กมานะคะเพื่อนๆประมาณ60 บาทเพราะว่าจริงๆก็ไม่รู้อะเนาะว่าน้องจะรสชาติเป็นยังไงกลัวแบบว่าสั่งมาเยอะไปแล้วทานไม่หมด
หน้าตาเหมือนขนมไทยๆอ่ะ
เหมือนอะไร
ไอเกียวเกียวอ่ะเกียวเกียวอ่ะ
อาลัวเหรอเหมือนอาลัว
อ่าที่เป็นสีสีอ่ะอ่าอ่า
เหมือนอาลัวแล้วก็เหมือนอะไรอีกนะที่ฉันบอกเธอเมื่อกี้ลูกชุบ
อืม
แอบเหมือนลูกชุบเพื่อนๆอันนี้เขาก็จะมีหลายสีเหมือนกันนะคะมาจากร้าน เบลลี่เยลลี่นะคะนี่ให้เพื่อนดู packaging อีกทีหนึ่งนี่ หน้าตาเขาจะเป็นอย่างนี้ ร้านเบลลี่เยลลี่เราก็เห็นเขาแบบเห็นในไลฟ์ใน TikTok อะตักชั่งกิโลอะไรอย่างเงี้ยก็อยากลอง คิดว่าน่าจะอร่อยนะเพราะเราก็เป็นคนชอบ อะไรแบบเนี้ยเม็ดเม็ดอะไรแบบเนี้ยมา คุณอยากกินสีอะไรคะ
แต่ละสีมันรสชาติเหมือนกันไหมอ่ะ
ไม่แน่ใจเดี๋ยวฉันลองกินสีแดงก่อนละกัน
เอาลองกินสีแดงกับชมพูก่อน
อ่ะสีแดง ฉันเอาสีแดงด้วย เป็นไงเป็นไง
อืม ก็มีเยลลี่ ชุบด้วยน้ำตาล
มันเป็นเยลลี่เคลือบน้ำตาลอ่ะเพื่อนๆแต่สีแดงอร่อยนะ
อืมเมื่อกี้สีอะไร
สีแดง
อืมสีแดงอร่อยอันนี้สีแดงไหม
แดง
อืม
ให้เพื่อนๆดูใกล้ๆ แล้วก็อันเนี้ยเพื่อนๆสีฟ้า สีฟ้าประมาณนี้ เดี๋ยวลองชิมสีฟ้าก่อน
ข้างในเป็นเยลลี่แล้วก็เคลือบด้วยตัวน้ำตาลพอกัดปุ๊บน้ำตาลมันก็จะแตกออกมาก่อน
แต่ถามว่ามันกรอบไหมมันไม่ได้กรอบเนาะใช่ไหม
อืมไม่ได้กรอบ
สีฟ้า สีฟ้าเหมือนยาเด็ก
เหรอ
ลองชิมดู สีเขียวอร่อย ใช่ไหมเหมือนยาไหม
อืม มันยาสีฟัน
สีส้มโอเค ก็แปลกๆดีอะใช่ไหม
นี่สีเขียว
เป็นขนมหวานที่ ค่อนข้างแปลก
บอกไม่ถูกอ่ะ
มันบอกไม่ถูกแต่คือมันไม่ใช่รสชาติไม่ดีนะเพื่อนๆแต่เหมือนเราแบบ
สีเขียวก็เหมือนแอปเปิลอ่ะ
ไม่ค่อยคุ้นอะไม่ค่อยคุ้นกับขนมหวานประมาณเนี้ย
อืม แปลกจริง
แต่ถ้าใครอยากลองอะไปลองได้เลยนะเพื่อนๆคิดว่าถ้าคนที่แบบชอบเยลลี่ชอบอะไรหวานๆอะไรเงี้ยอาจจะชอบ
อืมมัน น่าจะเพลินนะ
ใช่ อยู่สีส้ม ใช่ไหม
อืมชอบสีส้ม
หรอ
ใช่ ชอบเลย
ชอบเลยเหรอ
ใช่
ฉันชอบสีแดงฉันให้สีแดง แต่เรารู้สึกว่ามันค่อนข้างหวานแสบคอไปนิดนึงนะเพื่อนๆเธอรู้สึกไหม
ตัวเปลือกมันเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ผมว่าตัวเยลลี่อ่ะกลมกล่อม
แต่ตรงเปลือกอะหวานแบบหวานเกินไปหน่อยนึง
อ่าเราต้องเปลือก พอเรากินหลายๆชิ้นไงพอเรากินหลายๆชิ้นแล้วตัวเปลือกมันกระทบ
อืม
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 แต่ถ้าตัวเยลลี่อย่างเดียวอะอร่อยเลย
แต่โดยรวมก็คือโอเคนะคะเพื่อนๆใครอยากลองก็ลอง แนะนำให้ไปลองใช่คือมันก็
อืม อืม
อร่อยอร่อยแบบอร่อยแบบ
อืมเพลินๆอ่ะ
เออใช่บอกไม่ถูกเหมือนกัน
อ่าเพลินๆหยิบกินหยิบกิน
อืม
แล้วก็ ให้มาเยอะด้วยนะอืม
ให้เยอะอันนี้คือ60 บาท
ใช่ โอ้ถือว่าคุ้มค่ามากนะ
<laughs>
<laughs> ทั้งหมดที่เรารีวิวในวันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของพวกเราทั้งสองคนนะครับ
ค่ะแล้วก็ขอจบการรีวิวไว้เท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากลองทานชิ้นไหนก็แนะนำให้สั่งกันเลยนะคะ แล้วก็ถ้ามีชิ้นไหนหรือว่าบางอย่างที่เพื่อนๆแบบอยากให้เราลองก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวใน EP หน้าเราจะลองแบบสั่งมาลองให้
รีวิว
ใช่สั่งมาลองรีวิวให้เพื่อนๆดูกันว่ามันเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย